สวัสดีครับ มื้อนี้กะมาพ้อกับลูกชายหล่าบาเบ็ดคือเก่าเนาะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปมาหลายอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ก็ว่าสิมาหาเลาะตีปลาคือเก่านั่นแหละครับเลิกงานกับบ่หัวมื้อนี้สิหมานบ่เพราะว่ามันแดดอยู่เนาะครับกะเบ็ดกะคันเก่าครับคันหมานเนาะขันออกมากับบ่พลาดเหยื่อกะตกเก่าครับจังไดกะลองเบิ่งว่าสิมีแต้มบ่ครับมาเลยพี่น้องแต้มแรกเต็มปากเลยครับปากเลยครับเดี๋ยวรอลุ้นแต้มต่อไปครับโอ้พี่น้องตกลงกัดเลยโอ้ยหลุดซ้ำกันกับเหยื่อพอดีครับเจ้านี้กระติดจิกัดเดี๋ยวตัวนี้สิปล่อยมันแล้วครับ ครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ ตัวน้อยซ้ำกันเลยครับเนี่ย แต่ว่า บ่ได้ทายครับ ลืมกดทายมาหัน เดี๋ยวตัวนี้ก็จิบอยมันอีกนะครับมันตัวน้อย โอ้โอ้ โอ้ยพี่น้องเลย ลืม ลืมเปิดกล้อง ตายแล้ว เต็มปากแล้ว เต็มปากเลยครับ ลืมลืมเปิดกล้องโอ้ยบ่เห็นได้ช็อตเด็ดเลย ครับบัดนี้ก็ เรามาสรุปกันเนาะว่าเรา ได้จักแต้มวันนี้ได้ได้สามโต สามแต้มเนาะ แต่ มัน ทายท่านแน่บ่ท่านแน่เนาะครับ ลืมกดเนี่ยกับปานนันลืมกดทายเนาะ มาผู้เดียว ไม่มีคนทายให้ บางเทื่อก็ลืมเนาะบ่ได้ช็อตที่มันกัด เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวปลากันเนาะครับ ครับ ตัวน้อยว่าสิปล่อยมันนั่น มันเกาะตาพอดีครับปล่อยไปกระตาขึ้นสิบอดก็เลย บ่ปล่อยก็เลยเอาไว้ แต่เมื่อนี้ก็จะได้ กลับบ้านแล้วเนาะแล้วมันค่ำ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ